สวัสดีเจ้า มาปะกับรายการส่งกระจายเสียงตามสาย และรายการข่าว BK News จากเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้วันพุธที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับขึ้น 12 ค่ำเดือน 5 เหนือนะเจ้า เจ้านี้ก็มีข่าวสารนะเจ้าที่น่าสนใจมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบกันนะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วมารับหน้าที่ผู้ประกาศเจ้า เจ้านี้ขอเริ่มต้นกันที่ข่าวจากทางเทศบาลนะเจ้า ซึ่งเป็นข่าวกิจกรรมของทางเทศบาลในสัปดาห์นี้นะเจ้า โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้มีคณะศึกษาดูงานนะเจ้ามาที่เทศบาลก็หลายคณะตั้งแต่วันจันทร์มาแล้วนะเจ้า ในวันนี้นะเจ้ามีคณะจากทางอบจ.สุพรรณบุรีนะเจ้าเป็นนำคณะของผู้สูงอายุนะเจ้าจำนวน 50 คนมาศึกษาดูงานเรื่องของโรงเรียนปัจฉิมาลัยเทศบาลตำบลบ้านกลาง หรือว่าโรงเรียนผู้สูงอายุนะเจ้า และโรงเรียนมัชฌิมาลัย เป็นโรงเรียนผู้นำชุมชนและสตรีนะเจ้า ก็เปิ้นจะมาถึงที่เทศบาลเฮาประมาณเวลา 8 โมงเกิ่งนะเจ้า และก่อนในวันที่22นะเจ้าตรงกับวันพฤหัสบดี ทางเทศบาลเองก็จัดกิจกรรมจิตอาสานะเจ้าในการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาด ที่บริเวณศูนย์เรียนรู้ผ้าทอชุมชนนะเจ้าของบ้านสีชุมนะเจ้า กิจกรรมดังกล่าวจัดก่อเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะเจ้า ซึ่งก็ตรงกับวันที่24 กุมภาพันธ์นั่นเองนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนพี่น้องในบ้านสีชุมนะเจ้า หรือว่าพี่น้องข้างเคียง พี่น้องจิตอาสานะเจ้า มาร่วมกิจกรรมจิตอาสากันได้ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 โมงเกิ่งเป็นต้นไปนะเจ้า และมาถึงข่าวสารของทางเทศบาลแห่งข่าวหนึ่งนะเจ้า ในเรื่องของการชำระนะเจ้า การชำระค่าธรรมเนียม ซึ่งก็เป็นค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการต่อใบอนุญาตต่างๆนะเจ้า ซึ่งใบอนุญาตที่ทางเทศบาลนั้นได้ดำเนินการจัดเก็บนะเจ้ามีอยู่ 4 ประเภท 4 ชนิดด้วยกันนะเจ้า ใบอนุญาตแรกก็คือใบอนุญาตกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพในลักษณะที่เป็นการค้านะเจ้า ใบอนุญาตจัดตั้งตลาด ใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่าย หรือสถานที่สะสมอาหารนะเจ้า แล้วก็ใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ ซึ่งท่านที่ เป็นผู้ที่จะต้องดำเนินการก็อาจจะต้องเป็นเจ้าของร้านเจ้าของตลาดเนี่ยนะเจ้าหรือที่ผู้เป็นผู้รับมอบ ใบอนุญาตนะเจ้าของทางเจ้าของร้านเพื่อมาดำเนินการนะเจ้า สำหรับในส่วนของร้านค้าต่างๆในพื้นที่ของ เขตเทศบาลเฮาก็มีค่อนข้างจะหนักนะเจ้าดังนั้นให้ท่านได้ตรวจสอบใบอนุญาตที่ท่านถืออยู่นะเจ้าว่าหมดอายุหรือยังนะเจ้าหรือว่าใกล้กันแล้วนะเจ้าก็ให้ท่านได้ดำเนินการได้ก็ทางเทศบาล มี2ช่องทางนะเจ้าให้ท่านได้สามารถชำระค่าธรรมเนียมรวมถึงการขอต่อใบอนุญาตนะเจ้าช่องทางแรกก็คือการมาใช้บริการที่สำนักงานเทศบาลนะเจ้าหรือว่าที่ศูนย์ One Stop Service นะเจ้าเป็นช่องบริการที่1นะเจ้า ขอให้ท่านมารับบริการได้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นตัวท่านเองที่เป็นผู้รับใบอนุญาตหรือว่าเป็นตัวแทนนะเจ้าให้นำใบอนุญาตเดิมนะเจ้ามาติดต่อยื่นหน้าที่ศูนย์ One Stop Service ช่องที่1นะเจ้าและท่านก็สามารถรับใบเสร็จนะเจ้าแล้วก็รวมถึง ใบอนุญาตนะเจ้าที่ต่ออายุแล้วได้เลยนะเจ้า ส่วนช่องทางที่2นะเจ้าก็คือท่านกรณีที่ท่านโอนเงินนะเจ้าผ่าน บัญชีธนาคารกรุงไทยก็คือเป็นการชำระผ่านแอป ของธนาคารนะเจ้าก็คือท่านสามารถโอนเงินผ่านได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะเจ้าบัญชีออมทรัพย์ชื่อสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางเลขที่บัญชี 542-1-10708-6 นะเจ้าในการยื่นชำระค่าธรรมเนียมต่อใบอนุญาตนะเจ้าก็ท่านหลังจากที่ท่านได้โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารเรียบร้อยแล้วนะเจ้าท่านก็ส่งหลักฐานนะเจ้าส่งหลักฐานเข้ามาที่ ไลน์นะเจ้าไลน์ของทาง งานต่อใบอนุญาตนะเจ้าเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบเอกสารพร้อมหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียมแล้วก็จะออกใบเสร็จให้กับท่านนะเจ้ารวมถึงออกหลักฐานการต่อใบอนุญาตนะเจ้าของปีต่อไปให้ท่านตยแล้วก็จะแจ้งการนัดหมายนะเจ้าให้มาฮับได้นะเจ้าถ้าหากว่ามีข้อสงสัยจะใดนะเจ้าท่านก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053 090 721 นะเจ้า ต่อหมายเลขภายในก็คือ209นะเจ้าอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์มาในเรื่องของการต่อใบอนุญาตนะเจ้าร้านค้าต่างๆทั้ง4ประเภทที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะเจ้า มาถึงข่าวจากต่างจังหวัดลำพูนนะเจ้าในเรื่องนี้ในช่วงนี้คงต้องอู้คุยกันเกี่ยวกับคุณภาพอากาศกันนักสักหน่อยหนึ่งนะเจ้าเพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์ฝุ่นก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเริ่มนะเจ้าสภาพอากาศเริ่มขมุกขมัวนะเจ้าสำหรับการรายงานคุณภาพอากาศของจังหวัดลำพูนเฮาโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูนนะเจ้าที่เปิ้นได้มีการเผยแพร่และก็ประชาสัมพันธ์ ของวันที่20นะเจ้าวันที่20กุมภาพันธ์ค่าฝุ่น PM 2.5 จากการวัดค่าคุณภาพอากาศที่อำเภอเมืองลำพูนเฮานะเจ้าตอนนี้ค่าฝุ่น PM อยู่ที่ 48.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะเจ้า แล้วก็การวัดค่าฝุ่น PM 2.5 ที่อำเภอลี้อยู่ที่ 41.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะเจ้า แล้วก็ การรายงานเกี่ยวกับจุดความร้อนหรือว่าจุดฮอตสปอตนะเจ้าแต่ว่า เกิดขึ้นจำนวน 9 จุดด้วยกันนะเจ้าอยู่ที่อำเภอป่าซาง 3 จุดอำเภอแม่ทา 4 จุดอำเภอเมือง 1 จุดแล้วก็ที่อำเภอบ้านโฮง 1 จุดนะเจ้าโดยรวมแล้วตั้งแต่วันที่1นะเจ้ามกราคมถึงวันที่19กุมภาพันธ์เกิดเหตุในพื้นที่ของอำเภอเมืองลำพูนเฮานะเจ้า ก็ไปแล้วกว่า ถ้าหากว่า ดูตั้งแต่ช่วงปี66ถึง67นะเจ้า ปีนี้ยังบ่ถึงเต้ายังบ่เต้ากับปีที่แล้วนะเจ้าปีนี้อยู่ที่ประมาณ21ครั้งนะเจ้า แล้วก็แบ่งออกเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์รวมแล้วนะเจ้า18เตื้อป่าสงวน138เตื้อ ที่สปก.6เตื้อนะเจ้าที่ พื้นที่ทางการเกษตร14เตื้อแล้วก็พื้นที่อื่นๆแหม10เตื้อนะเจ้าดังนั้นตอนนี้สถานการณ์เรื่องของฝุ่นนะเจ้าฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นปัญหาของทางภาคเหนือเฮานะเจ้าก็เริ่มที่จะมีปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเจ้าโดยเฉพาะทาง พื้นที่ที่มีป่าค่อนข้างหนักนะเจ้าแล้วก็ตะวาได้ยินข่าวเรื่องของทางแม่แจ่มนะเจ้าที่มี ไฟป่านะเจ้าไฟป่าเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้สถานการณ์หมอกควันไฟป่าฝุ่น PM 2.5 ของภาคเหนือเฮาก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มปริมาณสูงนักขึ้นนะเจ้าดังนั้นทางจังหวัดลำพูนนะเจ้าก็เลยมีการยกระดับนะเจ้าการยกระดับการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันนะเจ้าแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 โดยทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดลำพูนไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละอองขนาดน้อยเนี่ยนะเจ้าก็ได้มีการ สรุปแนวทางไว้นะเจ้าว่า แนวทางแรกนะเจ้าก็คือการยกระดับการควบคุมเผาในพื้นที่นะเจ้าอย่างเข้มข้นแล้วก็จริงจังนะเจ้าโดยจะใช้มาตรการทางกฎหมายห้ามเผาอย่างเด็ดขาดนะเจ้ารวมถึงการส่งเสริมการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทดแทนการเผาอย่างเป็นรูปธรรมนะเจ้านอกจากนี้ก็จะใช้ข้อมูลตำแหน่งจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตนะเจ้าวางแผนในการปฏิบัติการหากพบจุดความร้อนนะเจ้าฮื้อ เร่งเข้าปฏิบัติการดับไฟทันทีนะเจ้า การระดมสภาพกำลังเครื่องจักรกลสาธารณภัยก็จะต้องใช้จากทุกหน่วยงานนะเจ้าในการเข้าปฏิบัติการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ แล้วก็ยกระดับมาตรการดูแลผลกระทบต่อประชาชนนะเจ้าในการจัดหาหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน โดยเฉพาะ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงแล้วก็กลุ่มเปราะบางนะเจ้าแล้วก็ให้ มีการจัดเตรียมพื้นที่ปลอดภัยหรือว่า safety zone นะเจ้าห้องปลอดฝุ่นไว้ให้บริการประชาชนตย นอกจากนี้ก็ที่ดูแลผลกระทบนะเจ้าต่อละอ่อนและเยาวชนในสถานศึกษา หรือว่าศูนย์เด็กเล็กนะเจ้าโดยปรับรูปแบบการเรียนการสอน หรือว่าปิดการเรียนการสอนให้สอดคล้องและก็เหมาะสมกับสถานการณ์นะเจ้า รวมถึงการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ได้รู้ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ผ่านทุกช่องทางนะเจ้าโดยเฉพาะความจำเป็นในเรื่องของการควบคุมการเผา แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด และสุดท้ายนะเจ้าก็คือ กรณีที่มีสถานการณ์ที่มีความรุนแรงต่อเนื่องนะเจ้าให้เข้าควบคุมสั่งการการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างเร่งด่วนใกล้ชิดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะเจ้าอันนี้เป็นมาตรการของทางจังหวัดลำพูนนะเจ้าตีก็เตรียมไว้ทั้ง7นะเจ้าทั้ง7แนวทาง พร้อมที่จะแก้ไขปัญหา ไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ให้กับพี่น้องประชาชนนะเจ้า มาถึงข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าเป็นข่าวจาก ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูนหรือฮ้องสั้นๆว่าศูนย์ 72 พรรษานะเจ้าเปิ้นก็มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเรียนฟรีมีอาชีพนะเจ้าวันนี้นำเอาหลักสูตรนะเจ้า มีหลักสูตร 5 วันหลักสูตร 1 เดือนนะเจ้ามาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะเจ้า สำหรับหลักสูตร 5 วันนะเจ้าก็มีหลักสูตรอาหารเจ้านะเจ้าทำง่ายขายดีนะเจ้าอันนี้เปิ้นจะอบรมกันวันที่ 11 ถึง 15 มีนาคมนะเจ้าหลักสูตรต่อมา 5 วันก็คือหลักสูตรไอติมโบราณนะเจ้าจะอบรมกันช่วงวันที่ 18 ถึง 22 มีนาคม แล้วก็หลักสูตรน้ำปั่นสมูทตี้นะเจ้าเป็นหลักสูตร 5 วันที่ก็จะ จัดอบรมกันวันที่ 18 ถึง 22 มีนาคมนะเจ้า ส่วนหลักสูตรระยะยาว 1 เดือนนะเจ้าก็มีหลักสูตรตัดเย็บและก็สร้างนะเจ้าสร้างแพทเทิร์นกางเกงเบื้องต้นนะเจ้า 1 เดือนก็คือจะเริ่มวันที่ 4 มีนาคมถึงวันที่ 29 มีนาคมนะเจ้าก็มีอยู่ 2 4 หลักสูตร แต่ว่าก็เป็น 2 ระยะนะเจ้ามีหลักสูตรระยะสั้น 5 วัน แล้วก็หลักสูตร 1 เดือนนะเจ้าท่านใดสนใจนะเจ้าเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook นะเจ้าศูนย์การเรียนรู้ 72 พรรษานะเจ้าพิมพ์สั้นๆไปแค่นั้นก็เข้าได้แล้วนะเจ้าก็ท่านก็ไปสแกนเพื่อสมัครนะเจ้าฝึกอาชีพ เปิ้นฮับ หลักสูตรละ20 คนนะเจ้าหลักสูตรละ20 คนแต่อันนะเจ้าดังนั้นท่านใดสนใจนะเจ้านอกจากจะเข้าไปดูที่ Facebook แล้วไปดูที่ไปโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะเจ้า หมายเลขโทรศัพท์ 053 092 420 ต่อ 24 นะเจ้า อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เอามาบอกกล่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้าได้รับทราบกันนะเจ้า วันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสาย รายการข่าว BK News นะเจ้าจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางหมดเวลาลงแล้วนะเจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชม วันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านไปก่อนนะเจ้าวันนี้ลาไปละเจ้า สวัสดีเจ้า